ตอนนี้ครับเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญชื่อนพศร
นภศร
อยู่ที่ศูนย์
ศูนย์โรคหลอดเลือดสมอง โรงพยาบาลจุฬาและสามอินเตอร์
โซน ครับปัจจุบันนี้คนไทยเป็นโรคเกี่ยวกับสมองตีบแตกตันเยอะมากใช่ไหมบอก
เยอะมากค่ะคือในปัจจุบันเนี้ย
ครับ อืมอืม
โรคหลอดเลือดสมองอะเป็นสาเหตุของการพิการและการเสียชีวิตอะเป็นอันดับหนึ่ง ตอนเนี้ยตั้งแต่ปี
ฮะ
สองห้าสี่ห้า มาค่ะคือโรคหลอดเลือดสมองอะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนไทยอะเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ เมื่อวานนี้เพื่อนของผมเนี่ยเขาเป็นคนไทยนะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปสมองแตกในญี่ปุ่นโดนค่ารักษาไปแปดล้านเยนหล่อๆกลายเป็นอย่างเงี้ยฉี่เองไม่ได้แล้วก็เดือดร้อนคนอื่น
ค่ะ โอ้ อืม อายุเท่าไหร่คะ
แล้ว
อายุเยอะยัง
น่าจะห้าสิบกว่าหรือไงเนี่ย
ห้าสิบ กว่า คือตอนเนี้ย
เออ
คนที่เป็นเนี่ยเป็นทุกอายุนะ
เป็นเร็วขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ยี่สิบ กว่าๆก็เป็นแล้วสมัยก่อนเป็นโรคของคนสูงอายุแต่ตอนนี้สถิติก็คือคนวัยทำงาน
อ๋อ เออ ครับ
ก็คือ สี่สิบห้า จนถึงหกสิบ
ครับ
เนี่ยเป็นเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เป็นโรคที่แบบค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่
ถ้าอย่างในเมืองไทยอ่ะเริ่มต้นในการรักษาที่จะให้พ้นพิการนะ รวม ห้าแสน ขึ้นไป
โหถ้าญี่ปุ่นนี่มันโดนไปแปดล้านก็คือ สองสามล้านบาทแล้วไม่พอรักษาไม่ได้นี่เพราะเขาไม่ได้หายทันทีต้อง
ค่ะ
rehabilitation นี่เขาเรียกไงกายภาพเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือขึ้นอยู่กับสมองเขาว่ามันสูญเสียไปมากแค่ไหน
โอ
แล้วสม้องที่สูญเสียเนี่ยมันเป็นควบคุมอวัยวะสำคัญอะไร
แล้วไม่ได้ตายง่ายๆด้วยใช่ไหมไม่ได้ตายทันทีใช่ไหมถ้ารู้ตัวทันอาจจะไม่ตายแต่ว่าส่วนใหญ่จะทรมานมากแล้วพี่อยู่ตรงนี้เคยถามคนไข้ไหมว่าโดนเขาจวดเจ็บขนาดไหนแบบเหมือน
ค่ะ คือโรคสโตรกเนี่ยนะคะ
ฮะ
มันจะมีถ้าเกิดว่าพิการมาก คือไม่สามารถตอบสนองอะไรได้
นอนเป็นผัก
บางคนน่ะนอนแค่รับรู้ตาก็ยังกรอกไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือพิการครึ่งซีก
มันผัก อืม
อาจจะพูดไม่ได้ ต้องใส่สายให้อาหาร
โอ้ยทรมาน
แล้วก็ต้องมีคนมาพลิกเนื้อพลิกตัว
เพราะนั้นอยากให้อย่าเป็นดีกว่า
อ่า ใช่ค่ะ ป้องกันดีกว่ารักษานะคะ
อืม
ทีนี้การป้องกันเนี่ยคือต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุอ่ะ
ครับ เอามาดูกันอืม
มันมันเกิดจากอะไร
อ่าสาเหตุครับ
ค่ะ ก็คือโดยทั่วไปแล้วอ่ะมันจะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะนำมาจนถึงณจุดโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่าง
เพื่อนๆคิดว่าคืออะไร
อันแรกเลยคือความดันโลหิตสูง
ครับ อืม
ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเสื่อม แข็งกระด้าง
ใช่เลย ใช่เลย
แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะตันด้วยแล้วก็แตกด้วย
ขออนุญาตครับเพื่อนผมที่มันไปสมองแตกในญี่ปุ่นเนี่ยความดันสูงจริงเพราะนั้นคุณเป็นความดันสูงไหมความดันสูงเนี่ยคือตัวร้ายเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่เป็นใช่ไหมคะ เราต้องคุมความดันให้มันอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตราย ซึ่งก็ต้องพบแพทย์ในการตรวจแล้วก็ให้ทานยานะคะ
อืม
อย่าไปหยุดยาเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดีขึ้นคุณหมออาจจะปรับยาให้ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆ อันดับที่สองก็คือ
ครับ
โรคหัวใจเต้นพริ้ว หัวใจเนี่ยมันเต้นผิดปกติที่ว่ามันอาจจะเร็วจังหวะที่เร็วแล้วเดี๋ยวช้าแล้วก็เบาแล้วก็ค่อยนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าตรวจพบนะคะ
เร็วบ้างช้าบ้าง อืม
มันควรจะต้องรักษาโดยการทานยาป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดใน
อ๋อเต้นช้าเต้นเร็วมันทำให้เกิดลิ่มเลือด
หัวใจ ใช่ค่ะ คือเหมือนกับหัวใจมันบีบไม่เป็นจังหวะ แล้วมันเกิดลิ่มเลือดขึ้นในหัวใจห้องล่างซ้าย แล้วมันรอวันที่แบบว่าจะหลุดขึ้นไปปกติ
อืมเรารู้ได้ไงอ่ะ
ต้องตรวจ ซึ่งการตรวจตรงนี้นะคะ ก็ไปพบคุณหมอโรคหัวใจเลย เขาจะมีวิธีการค่ะ
ฉันเป็นคนธรรมดาฉันไม่คิดว่าเป็นคนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้ตัวนะ
ไปคัดกรองได้
แสดงว่าเราควรไปตรวจด้วย
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นไป เราควรจะตรวจคัดกรองในการดูว่าเรามีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่า
อืม
เพราะว่านอกจากความดันหัวใจเต้นพลิ้วแล้วก็เป็นเบาหวาน
เบาหวานเกี่ยวด้วย
นะคะใช่ค่ะพวกโรคเบาหวานแล้วก็ที่เป็นมากเลยคือการสูบบุหรี่
อันนี้คืออันที่สามเบาหวาน โอ้
บุหรี่นี่ตัวอันตราย นะคะคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าคนอื่น สี่ถึงห้า
อ่า
เท่า
โอ้
แล้วก็อายุน้อยๆเนี่ยเป็นแล้วโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าแสบมาก
โอ้
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นโรคประจำตัวอะไรเลยแต่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่ไม่ถึงปีอ่ะเป็นสโตรกแล้ว
ครับ ครับ อืม โอ้โหอย่ามัวแต่เท่อย่างเดียวนะบุหรี่เท่อร่อยเท่อร่อยนะผมเข้าใจเพราะผมเคยสูบแล้วผมเลิกไปแล้วสิบปีแต่ก็เลิกยากเข้าใจอยู่แต่ว่าเพื่ออนาคตตัวเราเองควรเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลของวิดีโอตอนที่สองนะครับข้างล่างนี้จะมีลิงก์นะให้เพื่อนๆเข้าไปดูข้างล่างแล้วเห็นไหมครับมีลิงก์เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปแล้วเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวเท่านั้นนะครับแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนข้อความว่าขอวิดีโอฟรีอย่าลืมพิมพ์ข้อความมาในตรงนี้ครับแล้วคุณจะได้วิดีโอฟรีครับ